ค่ะคุณผู้ชมกลับมาในช่วงที่สองของรายการของเรากันแล้วนะคะ อย่างที่อาจารย์ได้เกริ่นไว้ในช่วงแรกค่ะ ว่าถ้าบ้านใครมีปัญหานะคะ ว่ามีอาคารตึกสูงอยู่หน้าบ้านเนี่ย วันนี้อาจารย์มีวิธีมาแก้ไขด้วยค่ะ ว่าจะทำยังไงดีคะอาจารย์
คือก่อนอื่นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
หลักของวิชาฮวงจุ้ยหรือเขาเรียกว่าศาสตร์ซึ่งเป็นสถิติ ตั้งแต่โบราณปัจจุบันนี้เป็นที่ยอมรับนะฮะของพี่น้องทั้งหลายไม่ว่าในการจะเลือกซื้อบ้านหรือในการปรับแต่งบ้านเพื่อให้เกิดพลังงานหรือโชคลาภแต่เราไม่ควรคำนึงถึงนะครับหลักของชัยภูมิด้วยว่าชัยภูมิภายนอกเป็นอย่างไรนะครับ
ค่ะ
ได้ครบตามลักษณะของสัตว์สี่สวรรค์หรือเปล่าคือหลังเป็นที่สูงนะครับแล้วก็ปีกซ้ายและปีกขวาข้างหน้าคือตำแหน่งโชคลาภหรือว่าหงแดงเป็นต้นแต่ปัจจุบันเนี่ย แม่น้ำลำคลองหายากเรามาทดแทนด้วยถนนหนทางนะครับถนนต้องอยู่ต่ำต้องไม่อยู่สูงแต่ถ้าข้างหน้าเนี่ยเป็นตึกสูงเราก็ถือว่าได้รับการนะครับบดบังหรือกระแสพลังงานหรือโชคลาภที่ดีนะมันผิดหลักในหลักของเรื่องชัยภูมิอย่างเช่นบ้านหลังนี้นะครับเนี่ยของคุณนกมั้งฮะคุณนกกับคุณเอ๋นะฮะชื่อเล่นของท่าน
ค่ะ
คือกำลังจะมีการ รีโนเวทใหม่ก็คือท่านอยู่บ้านหลังนี้มานานนะฮะแต่ตอนนี้ย้ายไปอยู่ที่ราชบุรี ไปทำนะครับเขาเรียกว่าธุรกิจเกี่ยวกับที่พักหรือรีสอร์ทนะฮะและก็เกี่ยวกับเรื่องเกษตรกรรม นะเสร็จแล้ว ท่านก็มีความสงสัยว่าบ้านหลังนี้มีพลังงานที่ดีไหมแต่เนื่องจากอันนี้คือด้านข้างนะครับ
ค่ะ
ด้านข้างทางมุมทางทิศเฉียงไปทางหลังบ้านนะครับทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เนี่ยเป็นตำแหน่งภูเขานะฮะก็ถือว่าไม่เกิดบั่นทอนแต่ที่บั่นทอนก็คือตำแหน่งทางทิศหน้าบ้านถือว่าตึกตรงนี้ได้รับการส่งเสริมในทางที่ดีไอ้ตรงนี้แหละฮะถ่ายจากประตูบ้านมองขึ้นไปคุณใหม่เห็นอะไรไหมฮะเป็นแถวเลยเขาเรียกว่าคอนโดมิเนียม
ค่ะ เป็นตึกสูงอยู่ข้างหน้าเลย
ก็คงไม่ผิดนะครับออมองไปถ้าเจอลักษณะอย่างนี้
ค่ะ
คือเจ้าของบ้านอยู่มาก่อนนะครับคอนโดมาเกิดที่หลัง
อืม
นะฮะแต่ทีนี้ในเมื่อเนี่ยเขาจะสร้างเราไม่ให้เขาสร้างก็ย่อมไม่ได้นะฮะในเมื่อเขาสร้างขึ้นมาถือว่าได้รับความนะครับกระทบกระเทือนเกี่ยวกับเรื่องพลังงานหรือโชคลาภเป็นอย่างมาก
ค่ะ
แต่มันจะมีวิธีแก้ไข
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะบอกว่าแก้ไขอย่างไรนะฮะให้ไปดูภาพต่อไปก่อน อันนี้อีกเช่นเดียวกัน
เป็นต้นไม้อยู่กลางบ้าน
จากประตูหน้าบ้านเนี่ย
ค่ะ
เราควรที่จะมีการสังเกตว่ามีอะไรขวากหนามหรือขวางกั้นนะฮะจุดที่จะนำพาเกี่ยวกับพลังงานหรือกระแสชีเข้าสู่ตัวบ้านของเรา ต้นไม้เสาไฟอย่างเงี้ยอยู่กึ่งกลางประตูก็ย่อมไม่ดีเช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะครับ อาจารย์ก็บอกว่าต้นมะม่วงต้นนี้นะครับถอนออกเถอะนะเพื่อให้พลังงานเนี่ยไม่ถูกขัดขวาง ในเมื่อคุณเดินโดนตึกสูงเข้าไปแล้ว เสร็จแล้วคุณมาโดนต้นไม้อีกนะฮะ
กั้นอีกรอบหนึ่งเป็นสองชั้น
หน้าบ้านปล่อยโล่งๆไว้
<chuckles> ค่ะ
หรืออาจจะตั้งน้ำเพื่อเป็นการกระตุ้นโชคลาภก็ไม่ผิดนะฮะเสร็จแล้วเราตามไปดูอีกนะครับ ตามไปดูว่าบ้านหลังนี้ มันจะเกิดเหตุการณ์อย่างไรกับเรา ก่อนอื่นเนี่ย เราจะรู้ได้ว่าบ้านหลังนี้มีพลังงานที่ดีหรือไม่ดีเนี่ยนะครับ เราต้องมีอุปกรณ์ในการวัดทิศทาง เขาบอกว่าเข็มทิศเนี่ยเป็นตัววัดพลังงานได้ดีที่สุด เสร็จแล้วเนี่ยการวัดพลังงานคุณควรที่จะระมัดระวัง นะฮะเกี่ยวกับเรื่องโลหะหรือกระแสต่างๆ ซึ่งอยู่ภายในบ้านไม่ว่าจะเป็นสายไฟ แต่ทุกครั้งเห็นไหมฮะอาจารย์จะมายืนไว้บนพื้นหญ้า
ค่ะ
นะฮะให้ห่างนะครับความสูงของตัวตึกให้ถอยออกมาประมาณนะครับไม่ต่ำกว่า แปดถึงสิบ เมตรนะผลปรากฏว่าได้ สิบ องศา สิบ องศาทางทิศเหนือนะครับเขาบอกว่าเป็นดาวเอียงนะครับดาวเอียงทิศเหนือมีบทบาททั้งหมดสามราศีสามราศีอันนี้มันไปอยู่ในราศีที่สองหรือราศีกลางนะครับถ้าสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยอยู่ราศีต้นนะฮะแต่สิบองศาเนี่ยเป็นองศาดาวเอียง
ค่ะ
ไม่มีพลังงานที่ดีของโชคลาภนะครับดังนั้นเนี่ยนะฮะควรที่จะมีการปรับปรุงแก้ไขถ้าบวกไป คุณใหม่ลองบวกไปหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเด้เอาเก้าสิบสองครั้งบวกกัน จะเป็นเท่าไหร่ฮะ บวกเข้าไปกับสิบองศา นะฮะ หนึ่
ร้อย ร้อยเก้าสิบ
งร้อยเก้าสิบใช่ไหมฮะก็ย่อมไม่ดีนะครับเสร็จแล้วหนึ่งร้อยเก้าสิบองศาหน้าบ้านทิศใต้นะฮะหลังบ้านทิศเหนือสิบองศาเป็นพลังงานที่ล้มเหลวและถดถอยเดี๋ยวจะเป็นยังไงไปดูภาพต่อไปถ้ามีภาพนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไปดูภาพต่อไปอันนี้นะครับซึ่งเขาจะมีการรีโนเวทใหม่มีการทุบบางจุดออกนะฮะทำพื้นคือปรับปรุงใหม่เพราะว่าบ้านหลังนี้สร้างมาตั้งแต่ยุคที่เจ็ดแล้ว เราทำการถอดหลังคาทุบพื้นนะครับหนึ่งในสามถอดประตูมีการปรับปรุงเนี่ยมันก็เปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยเสร็จแล้วเนี่ยในการที่บ้านหลังนี้ไม่มีพลังงานทิศทางที่ดีประจำยุคที่แปดหรือเป็นบทบาทของดาวเอียงไม่ใช่ดาวตรงนะครับก็ถือว่าได้รับการเปลี่ยนยุคนะครับหลังจากการแก้ไขแล้วเราก็ต้องมีการตั้งเสริมนะไม่ใช่ปล่อยไปตามเวรตามกรรมว่าสิบองศาก็ตั้งมันอยู่อย่างนี้
ค่ะ
เราควรที่จะมีการเดินพลังธาตุสำคัญของบุคคล ว่าเขาต้องใช้ธาตุอะไร ปรากฏว่าเขาใช้ธาตุดินในการส่งเสริมดวงชะตานะครับอ่าเดี๋ยวธาตุดินจะเป็นไง เดี๋ยวเราไปดูว่าจะแก้ไขยังไงบ้านหลังนี้นะฮะเนี่ย อ่าอันนี้คือบันไดเดินจากชั้นล่างขึ้นมาชั้นบน
ค่ะ
พื้นเนี่ยเขาจะเลาะออกหมดนะครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นพื้นไม้ เสร็จแล้วก็สร้างมาระยะเวลาก็ค่อนข้างนานเห็นไหมครับเนี่ยมีการปล่อยทิ้งไว้เป็นระยะเวลานาน เสร็จแล้วจะทำการ ปรับปรุงใหม่ครั้งยิ่งใหญ่นะฮะและท่านเจ้าของบ้าน ก็จะกลับเข้ามาอยู่ เพราะว่า เป็นแหล่งที่มีความเจริญนะครับ แถวเจริญนครที่ค่อนข้างแพง อันนี้แหละครับ คุณนกกับคุณเอ๋นะครับ ท่านเป็นเพื่อนที่สนิทกัน เสร็จแล้วนะครับ ทั้งสองเนี่ย ก็ได้มีการเชิญไป นะครับ ดูเกี่ยวกับเรื่องพลังงาน ดูเกี่ยวเรื่องทิศทางและชัยภูมิ และปรากฏว่าวันนั้นไปเจอสถาปนิกนะครับชื่อคุณสมบัติเนี่ยเคยเจอกันในหลาย
ค่ะ
ๆ งานนะฮะ แล้วท่านก็เป็นสถาปนิกที่ศึกษาเกี่ยวเรื่องฮวงจุ้ยเขาเขาก็บอกดีใจที่ได้เจออาจารย์อีกแล้ว
ค่ะ
โดยไม่ได้นัดพบกันนะฮะอ่ะทีนี้เรามาดูผังบ้านของนะครับ บ้านหลังนี้ ว่าเป็นยังไง อันนี้เนี่ยนะครับ ทุกครั้งที่บอกนะฮะหลังบ้านทิศเหนือนะฮะถ้าบ้านคุณอยู่ที่ตำแหน่งสามร้อยหกสิบหรือศูนย์องศาทิศเหนือตรงๆบวกลบสามองศาครึ่งก็ถือว่าเป็นองศาที่ดีหรือหลังบ้านอยู่ที่สิบห้าองศาบวกลบสามองศาครึ่งนะครับมันจะได้ถึง สิบเอ็ดจุดห้า แต่บ้านหลังนี้สิบองศาอยู่ในราศีกลางหรือราศีที่สองหลังบ้านทิศเหนือที่สิบองศาเป็นดาวเอียงนะครับแล้วจะแบ่งทิศทางหรือบทบาทของดาวเนี่ยมีทั้งดาวตรงและดาวเอียงแต่ถ้าได้สิบห้าองศานะครับบวกลบสามองศาจะเป็นดาวตรงแต่ดาวเอียงเดินดาวไม่เหมือนดาวตรงนะครับ
ค่ะ
เนี่ยในประเทศไทยจะมีอยู่สองสำนักเท่านั้นที่ใช้ระบบของดาวเอียงแต่หลายๆท่านก็ไม่ได้ใช้จับเป็นดาวตรงหมดนะครับดาวเอียงเนี่ยพอเดินมาแล้วเนี่ยนะครับแปดเข้าสู่จุดศูนย์กลางคือประจำยุคแปด เก้า หนึ่ง สองนะครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ดหลังบ้านมีดาวเลขสี่หน้าบ้านมีดาวเลขสามทำไมเราไม่เอาสี่ใส่หลังบ้านทำไมเราไม่เอาสามใส่หลังบ้านเพราะมันเป็นบทบาทของดาวเอียงเราต้องเดินข้ามราศีนะครับอันนี้คือดาวเอียงนะครับเราจะไม่จับคุมฝูงชน เสร็จแล้วหลังจากเดินดาวเอียงแล้วผลปรากฏว่าประตูหน้าบ้านเป็นดาวหนึ่ง เจ็ด หนึ่งคือดาวธาตุน้ำเจ็ดคือดาวธาตุทองทองเกิดน้ำก็จริงนะครับแต่ดาวเจ็ดนี้มันเสื่อมสลายไปแล้วคือมันสิ้นสุดยุคของมันคุณจะเปิดให้เกิดการเคลื่อนไหวถือว่าเป็นการกระตุ้นเกี่ยวกับพลังงานที่เสื่อมถอยดังนั้นตำแหน่งนี้ไม่สมควรเปิดเป็นประตูเด็ดขาดนะครับส่วนตำแหน่งดาวสามห้านะครับสามคือดาวทะเลาะวิวาทคือดาวธาตุไม้ห้าคือดาวธาตุดินนะครับดินดินแห่งความเจ็บป่วยดังนั้นตำแหน่งนี้นะครับให้เกิดมีการเคลื่อนไหวก็ย่อมไม่ได้นะครับก็ถือว่าเป็นลาภวิบัติตัวนี้มีบทบาทผลร้ายแรงมากนะครับในหลักของวิชาดาวเหินนะครับคือต้องนิ่งไว้
ค่ะ
ส่วนตรงนี้ดาวห้าบารมีวิบัติอันนี้ก็เป็นดาวธาตุดินกำเนิดคู่กับดาวธาตุน้ำนะครับซึ่งเป็นดาวธาตุไม้ ดาวสามคือดาวธาตุไม้นะครับอยู่ในฝั่งตำแหน่งน้ำอันนี้ฝั่งตำแหน่งนะครับภูเขาเห็นไหมฮะอันนี้ทะเลาะเบาะแว้งนะครับแล้วก็เกิดความเจ็บป่วยเพราะนั้นหน้าบ้านเสียหมด
ค่ะ
เสร็จแล้วนะครับถ้าเป็นผู้ที่ไม่มีความรู้เขาจะแก้ไขค่อนข้างยากแต่ถ้าได้มาศึกษากับอาจารย์อาจารย์บอกว่า นะครับเราดูต้องดูพลังธาตุที่สำคัญของเขาก่อนว่าเขาใช้ธาตุอะไรส่งเสริมในเมื่อเขาใช้ธาตุดินเราจับเลยตำแหน่งไหนนะครับ เนี่ย ตำแหน่งทิศตะวันออกเฉียงเหนือที่ตำแหน่งอะไรตำแหน่งที่ดีประจำยุคที่แปดนะครับมันดียังไงนะครับอ่ะมันก็ต้องมีสิ่งดีเราถึงปรับแต่งให้ นะครับ อันนี้เห็นไหมครับเราทำมังกรเทียม เราทำมังกรเทียมนะฮะมังกรเทียมคืออะไรคือในบ้านที่มีบทบาททิศทางที่ไม่ดี
ค่ะ
เราควรที่จะแก้ไขโดยทำผนังเฉียงเอียงเพื่อให้กระแสชี่เนี่ยนะครับเวลามันไหลเป็นมุมทะแยงเข้าผลกระทบ ผลตกกระทบเท่ากับผลสะท้อนออกคุณลองโยนลูกฟุตบอลเข้าสู่ตำแหน่งนี้มันจะสะท้อนออกภายในบ้าน
ค่ะ
ในเมื่อคุณคบกับตำแหน่งที่ดีนะฮะตำแหน่งที่ดีเนี่ย มันย่อมส่งผลดีแน่นอนนะฮะเนี่ยเสร็จแล้วหลังจากคุณทำประธานใหม่คือทำผนังบิ้วขึ้นมานะฮะให้ได้สามสิบองศาตำแหน่งของธาตุดินหรือตำแหน่งองศาทิ่วหรือฉลูนะฮะเนี่ยตรงนี้ก็เกิดเป็นบทบาทของดาวแปดภูเขาประจำยุคประตูนี้กลายเป็นประตูโชคลาภโดยปริยายเห็นไหมครับเสร็จแล้วก็ตั้งตำแหน่งน้ำไว้ตรงตำแหน่งหน้าบ้านเพื่อลดบทบาทนะครับในการที่มีตึกสูงในการบั่นทอนบ้านหลังนี้ให้เงาของตึกกระทบตกลงไปในน้ำแต่ตำแหน่งน้ำต้องอยู่ในตำแหน่งดาวเลขแปดเท่านั้นนะครับหรือดาวเจ็ดหนึ่งก็ได้นะครับหลังจากมีการเปลี่ยนนะครับแผงพลังงานนะฮะโดยการทำพลังงานหรือมังกรเทียมแล้ว เนี่ยตำแหน่งบารมีตั้งให้เด่นๆนะครับประตูตั้งน้ำสักจุดหนึ่งส่วนตำแหน่งตรงนี้นะครับดาวเก้าวันนั้นบอกถ้าจะตั้งศาลก็ตั้งทางฝั่งขวามือแต่ตรงนี้เป็นที่จอดรถนะครับก็ไม่เสียหายส่วนตำแหน่งประตูหลังบ้านนะครับควรที่จะเปิดตำแหน่งดาวหกเก้านะครับเราพลิกบทบาทของดวงดาวใหม่ นะฮะอันนี้การแก้ตึกสูงเมื่อกี้ถึงบอกนะฮะช่างดึงภาพช่วยซูมเข้ามานิดได้ไหมครับ คนดูจะได้รู้ถึงบทบาทนะครับเนี่ยไม่นั้นคนเฒ่าคนแก่จะมองไม่เห็น นะฮะอันนี้ตึกสูงซึ่งบดบังอยู่ข้างหน้าเอาลงได้แล้วครับ
ค่ะ
นะ คือถึงบอกนะฮะอย่างเงี้ยให้ท่านดูนิดนึงอย่างวันนี้นะฮะลูกศิษย์ผมชื่อคุณพิสิทธิ์ บอกว่าสิบห้าองศาคืออะไรนะฮะมันต่างกับองศาเมื่อกี้อาช่างรบกวนนิดนึงครับ ถ้าบ้านคุณได้สิบห้าองศาสิครับหลังบ้านทิศเหนือไม่ใช่สิบองศาบวกลบสามองศาคือสิบสองถึงสิบห้า สิบห้าถึงสิบแปด นะเนี่ยหน้าบ้านคุณจะมีดาวเลขแปดถือว่าดีกว่าองศาเมื่อกี้นี่คือดาวตรงนะครับตรงนี้เป็นบารมีหนุนตั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงๆเลยนะครับเปิดประตูตรงตำแหน่งดาวแปดแปดโชคลาภเกิดก่อนบารมีถึงจะตามมาเห็นไหมครับตำแหน่งดาวสองห้าข้างนี้ไม่ให้มีการกระตุ้นหรือการเคลื่อนไหวของน้ำให้ตั้งพวกตู้โลหะไว้เพื่อเป็นการลดบทบาทของดาวสองห้าหรือดาวแห่งความเจ็บป่วยประตูแทงน้ำไว้ข้างนี้ก็จะดีนะครับเจ็ดเก้า เนี่ยคุณพิสิทธิ์ถ่ายรูปไว้เลยนะครับเมื่อกี้ก่อนเข้ารายการบอกให้ช่วยขึ้นดาวให้หน่อย นะฮะอันนี้อันนี้แหละครับคือดาวตรงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่เมื่อกี้คือดาวเอียงคือคุณต้องรู้สถานการณ์ของบทบาทของดวงดาวไม่ใช่นะครับทิศเหนือที่สองเนี่ยจะคุณจะเข้าดาวเดียวกันเดินดาวเหมือนกันหมดมันผิดนะครับผิดระบบของเฮี้ยงคงเกาแชร์ดาวมันต้องมีดาวตรงและดาวเอียงตอนนี้เราไปพักเบรกกันก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยว
ใช่ค่ะ
ช่วงหน้าเนี่ยเราจะมีสายแรกที่จะได้รับเข็มทิศไม้บรรทัดโทรมาที่เบอร์ศูนย์สองอะไรนะครับ
ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า ห้า หก หนึ่งถึงสองนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่โทรเข้ามาพูดคุยกันนะคะ
ครับ อ่ะเราจะแจก หนึ่งอันเท่านั้นนะครับเพื่อให้ท่านไปวัดทิศทางทิศหลังบ้านแล้วก็โทรมาถามกับอาจารย์มงคลว่าบ้านหลังนี้นะฮะมีทิศทางที่ดีหรือไม่ดีเราจะได้ช่วยทำการแก้ไขให้
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
โอเคไปพักเบรกกันก่อนนะครับ